นี่ท่านดูใบเก่าครับออกเหลืองๆเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้ชุดใหม่เริ่มจะแตกดีนะครับสวัสดีครับวันนี้พาท่านมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับของอดีตปลัดอำเภอดอนสักท่านหนึ่งนะครับตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับซึ่งแปลงนี้นั้นเมื่อก่อนใบไม่ค่อยเข้มสีเขียวอ่อนแล้วก็เป็นสีเหลืองทั้งสวนนะครับก็ได้แนะนำให้ท่านลองมาใช้ไคโตซานฝาขาวสูตรเร่งรากสร้างภูมิคุ้มกันโรคสามารถแก้ไขโรครากคอเน่านะครับแล้วก็เชื้อราที่ติดในระบบรากนะครับก็รักษาหายมาหลายๆแปลงหลายๆพื้นที่สวนฝาเขียวนั่นก็คือไคโตซานผสมกับอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อพืช 18 ชนิดด้วยกัน ก็จะช่วยในการเร่งการสังเคราะห์แสง และก็สร้างใบนะครับให้มีการแตกยอด และก็มีสีสันที่งดงามขึ้นนะครับ ท่านได้ใช้ไปนะครับ2ชุดนะครับใบเริ่มเขียวขึ้น มีการแตกยอดที่ดีขึ้น นะครับนี่ท่านดูใบเก่าครับออกเหลืองๆเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ชุดใหม่เริ่มจะแตกดีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนบางต้นยอดจะไม่ออกเลยครับนะครับ หลังที่ท่านใช้ไปประมาณ2ชุดครับก็ดังที่เห็นนะครับ